สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ครับสดสดพี่น้อง
ขอเสียงพี่น้องบ้าน เมืองหน่อยนะจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอ๊ะอายด้วยจ้า ขอเสียงคนสีเบิงอีหลาล่ำแน่จ้า
ครับวันนี้เพิ่นสิอยู่ล่ำให้พี่น้องฟังจนสอดแจ้งพุ่นเด้
ค่ะ
นะครับพี่น้องอย่าฝ่าเมื่อเด้อ
และฝากนี้จากอีหลาหน่อยด้วยจ้า
ครับ เอาความมวลความเสื่อนยังเหลืออีกหลายวันนี้อีพ่อจ๋าใจอีหลาเปิดตัวให้นางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหคเลย
เดี๋ยวพ่อ
ฮะ
ลูกลืมฝากเพลง
อ๋อ <laughs> โอ้มันมีซิงเกิลใหม่
เออผมไม่ซิงเกิลใหม่
เดี๋ยวพ่อลูกลืมฝากเพลง
เพลงมาแล้วม้วนม้วน
เอาสิ
ค่ะ
ให้อีหลาลองให้พี่น้องฟังจากท่อนหนึ่งแต่ว่าต้องลองหลาย
เกิน เกินนะคะ
เกินพอบ่ลูก
เกิน
โอเคอย่าเกินจากเกินก่อนเอา
เดี๋ยวค่ะพ่อใจเย็น
เกินสิเกินก่อน
ชิงสามชิงชิคชิคชิค
ชิคชิคชิค
สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าทีที่เคยสัญญา กลางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมากล้อมวันทาเดี๋ยวจ้ะ
มันคือเป็นว่าเข้ากัน
พ่อ
อะไร
หนูลองถือขี้บ่ล่ะ
น้องหนูลองว่าถึงขี้ค่ะ
ขี้ใดล่ะ
ฮะ
ขี้ใดล่ะ
สองมือกราบลง
โอเค
โอ้ย ลองแค่หลานซะมา
สงสารเจ้าแม่
โอ้ยบอกเลย
โอ้ยวันบอกอีดีเนาะ
สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าทีที่เคยสัญญา กลางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมาก้มวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนย่ำยี ศรัทธาด้วยใจถือมาลัยวอนเว้านำกะหมอกกอกเขาทุกอังเอาหัวใจหักลายว่าสาธุเด้อพรเธอทบทวนหัวใจ
เดี๋ยวจบเพลง
อย่าจากกันไกลอยู่แห่งใดอายคืนมา เสี จ้าสัญญาจะแม่นาคีสถิตในนี้คำที่พูดไว้วันนั้น
เออพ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 อ
โอ้ย
พอพอ
ให้ร่องกันที่ร่องจะมันจบ
ฟ้าแตกสลาย
ไป
โอ้ย เอาพอเลยครับเบิ้ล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 
ก็หมายรวมกันคำเบาน้องจนตื้นตัน อ่อนกระสันดวงในเอิก
ฟังเวิร์นแล้วฟังเวิร์นดับดาวฟังเวิร์นแล้วฟังเวิร์น คุณลืมมาเพลงหลาน
โอ้ย
เดี๋ยว
ครับ
จะเป็นคักก็หลานเดี๋ยวข่อยเบิ่งอยู่นี่
กูเป็นโปรดิวเซอร์มันแหละ
เมตภาพเมืองอุบลมาเอาเล่าลงไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาทอน นี่ละเอาทอนฮุกเมืองอุบล เอาโอ้ไอ้โอ้ย
ฟังเวิร์นว่ากูคน อีหยังมาเมื่อกู
อุบลพอได้ยินมาอุบลอุบลก่อนก็เลยบอกน้ำเอาทอนฮุกไหมลูกเอาทอนฮุก
โอ้ดิ สายลมบ่อยๆ
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อยยินในหูสากุณาคู่ไม่ไม่ผูยังยวง มนแม่นาคีเอิ้นเอาพี่เป็นคำทวงเพื่ออายมีผัวได้สักผัวคนใหม่แล้วบอก
เอาละเอาละ
สายลมตนผู้ดังตาม
หัวใจ เฮ้สายลมต้นผู้ดังตามคำผู้ความบางไอแนวนั้นสิเอิ้น
คนละเพลงเหรอลูก
มาเบีย
เย็นเยอะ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 
โอ้ยเนาะพ่อปันกันทั้งยากับหลานเด็กกระได พี่น้องเข้าฝากซิงเกิลไม่ล่าสุดของอีหลานน้ำแน่นะครับซื้อซิงเกิลมาจากไหนลูก
ใจสอบบนเกาะนาคีค่ะ
ใจสอบบนเกาะนาคีพี่น้องสิได้ฟังกันทั่วโลกบ่เกินวันที่ 22 พฤษภาคมแน่นอนนะครับ
ครับ วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ถ่าย MV บนเกาะนาคี
นะครับผม
ท่ามะนาวนะครับบอกทุกฟังซื้อนะครับพี่น้องทั้งไรสดใสกระซังขอความกรุณาอย่าไปนะครับเด้อ ขี้ข้านกันคนออกเลย
หัวใจ สออยู่
เอาพี่น้องครับวันนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานำพาพี่น้องพบกับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าน้องแพรวธิดาเสียงวิหคครับ